เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีครับ มาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบเอ็ด นะครับ A sphere with a mass of zero point two kilograms and a positive charge of zero point one coulombs is moving at a speed of ten meters per second in the plus x direction. The sphere enters a uniform five point zero Tesla magnetic field that is directed into the page, bracket negative Z, as shown above. What is the resulting motion? A. The charge will circle clockwise with a two point zero meter radius. The charge will circle counterclockwise with a two point zero meter radius. The charge will circle clockwise with a four point zero meter radius. D. The charge will circle counterclockwise with a four point zero meter radius. And E. The charge will circle clockwise with a forty meter radius. ในโจทย์ก็จะให้ไดอะแกรมมา ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเลยว่าประจุบวกเคลื่อนที่ไปด้านขวาใน magnetic field ตามที่เขาบอกว่า a sphere with a mass of two point zero kilograms ก็คือมีก้อนกลมๆที่มีมวล สองจุดศูนย์ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะฮะ and a positive charge แล้วก็เป็น charge บวก of สิบ coulomb เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย is moving at a speed of ten meter per second ก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที in the plus x direction ถ้าเราวาดกราฟออกมา plus x ก็คือจะเป็นด้านขวานะฮะ บวก x The sphere enters a uniform five point zero Tesla magnetic field ก็คือตัวก้อนนี้เนี่ยมันเข้าสู่กระแสสนามแม่เหล็กที่มีค่า ห้าจุดศูนย์ เทสลานะฮะ that is directed into the page หรือว่าในทิศทางลบ z นั่นเอง ก็คือถ้าเราวาดหมายแกนหนึ่งปุ๊บ นี่ก็คือชี้เข้าในกระดาษ ก็คือลบ z ก็คือจะชี้เข้าในกระดาษนะฮะ หรือว่าตามที่เราเคยกล่าวกันไว้ก็คือ มันก็คล้ายกับลูกศรเนาะถ้าชี้ชี้เข้ากระดาษก็จะเป็นตัวรูปตัว x นะครับ ก็คือตามที่เขาให้มาเลย ตามที่เขา represent ให้เลย หรือว่าแสดงให้เห็นนะครับ ถามว่า what is the resulting motion ก็คือบอลเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ยังไง ตัวลูกกลมๆเนี่ย ตัวประจุเนี่ย ครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาอย่างแรกนะครับ ก็คือสนามแม่เหล็ก และเขาบอกว่าประจุกำลังเคลื่อนที่เนาะเพราะประจุกำลังเคลื่อนที่เนี่ยจะทำให้เกิด กระแสไฟฟ้านะครับ หรือว่า current นั่นเอง นะครับ ซึ่งเมื่อสองอย่างนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันตั้งฉากกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดอย่างที่สามขึ้น ก็คือ force หรือว่าแรงนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เราคุ้นไหมครับว่าเราเคยพูดว่าเป็นเกี่ยวกับบทไหน เป็นเกี่ยวกับบท เป็น เป็นเกี่ยวกับ Fleming left hand rule นะฮะ หรือว่า กฎมือซ้ายของ Fleming ที่เราต้องเอานิ้วชี้ๆกันนะครับ แต่มาดูทิศทางของกระแสไฟฟ้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าตัวประจุบวกเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านขวาเนาะ กระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่ตามประจุบวกเลย ก็คือไปด้านขวา นั่นเอง ถ้าตัวนี้อยู่ในนี้ มันจะเคลื่อนที่กระแสก็จะไปด้านขวานะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย กฎ Fleming left hand rule หรือกฎมือซ้ายของ Fleming นะฮะคือเอานิ้วชี้ชี้ไปด้านหน้า นิ้วกลางเนี่ยชี้ไปด้านขวา และนิ้วโป้งชี้ไปด้านบนนะครับ ก็คือจะได้ว่าสามนิ้วเนี่ย จะตั้งฉากกันตามกฎของ กฎที่จะทำให้เกิดแรงจากสนามแม่เหล็กและกระแสไฟฟ้าเลย งั้นเราชี้นิ้วชี้นะฮะ ในข้อนี้เรานิ้วชี้ ก็คือ อ๋อเอ่อก่อนหน้านั้นครับ ก็อย่างที่เคยกล่าวไว้จะทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ นิ้วโป้งก็คือ force นิ้วชี้ก็คือ magnetic field ส่วนนิ้วกลางก็คือ current นะฮะ อย่างที่ช่างผมใช้จำก็คือ father mother child หรือว่าพ่อแม่ลูกในภาษาอังกฤษ ก็คือตัว F ของนิ้วโป้ง ตัว M ของนิ้วชี้ แล้วก็ตัว C ของนิ้วกลางนะครับ ก็คือโป้งชี้กลาง father mother child เอาละครับ แล้วก็ตอนนี้เอานิ้วชี้นะฮะ หรือว่า ตัว mother สนามแม่เหล็กนะฮะ ชี้ไปด้านล่าง และ current เนี่ย ชี้ไปด้านขวา จะได้ว่านิ้วโป้งเราจะชี้ไปด้านบนเนาะ หรือว่าชี้ไปด้านหน้าเรานั่นเอง ซึ่งในที่นี้ครับ ชี้ไปด้านหน้าเรา ทิศทางที่เกิดขึ้นก็คือทิศทางด้านนี้ครับ force นั่นเอง จากนั้นครับ เมื่อประจุเนี่ยโดน force แล้วอ่ะ มันก็จะเบี่ยงทิศทางไปครับ จากที่มันเคลื่อนที่ไปด้านด้านขวาเนาะ มันก็จะเบี่ยงขึ้นไปเพราะว่ามีแรงเกิดขึ้น มันก็จะเบี่ยงขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วถ้าเราเอา Fleming left hand rule มากระทำอีกทีเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าแรงเนี่ยครับ ก็จะเบี่ยง ตั้งฉากขึ้นไป เรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ย ถ้าสนามแม่เหล็กใหญ่พอนะครับ มันจะเกิดเป็นการเคลื่อนที่วงกลม ก็คือเพราะว่ามีแรงเนี่ย มากระทำเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะฮะ อย่างที่เห็น อย่างที่แรงสีเขียวเนี่ยกระทำเข้าสู่จุดศูนย์กลาง ซึ่งเนี่ยจะทำให้ประจุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลมนั่นเอง ซึ่งในที่นี้เรารู้แล้วครับ การเคลื่อนที่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแรงทำให้เกิดเคลื่อนที่อย่างนี้นะฮะ หรือว่าเป็นการเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกานั่นเอง clockwise ก็คือตามเข็มเนาะ ทวนเข็มก็คือ counter clockwise นะครับ เราก็จะตัด choice A C E ทิ้งไป จากนั้นเรามาคำนวณหา value หรือว่าค่าของการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือแรงที่เกิดขึ้นตัวนี้เนี่ย F ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือ F ของสนามแม่เหล็กเนาะ จะมีค่าเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นจากสนามแม่เหล็กก็คือการเคลื่อนที่วงกลมใช่ไหมครับ ก็คือเท่ากับแรงของการเคลื่อนที่วงกลมนั่นเอง ซึ่งในที่นี้ F สนามแม่เหล็กสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ มีค่าเท่ากับ B คูณกับ Q คูณกับ V นะครับ V ในที่นี้จะบอกจะบอกถึง แรงของสนามแม่เหล็กนะฮะ ส่วน Q จะเป็นตัวประจุ และ V จะเป็นความเร็วของประจุตัวนั้นนะฮะ ซึ่ง F สนามแม่เหล็ก F ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะก็จะเป็น F ต่อประจุตัวนั้นนั่นเอง ก็คือ B คือของประจุ V ก็คือของประจุ B สนามแม่เหล็ก แล้วก็แรงที่จะเกิดขึ้นก็เป็นแรงต่อประจุตัวนั้น ซึ่ง F ของการเคลื่อนที่วงกลมเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งทำกันมาไม่นาน mv กำลังสองส่วน r จะเห็นได้ว่า นี่เราจะเขาให้ค่าทุกอย่างมาหมดแล้วนะฮะ ถ้าสำหรับใครเช็คค่าเนาะ เราให้เราได้ b มาแล้ว โจทย์ให้ B Q มาแล้ว ให้ v มาแล้ว ให้ m มาแล้ว ให้ v มาแล้ว เราจะหาค่า r เริ่มจากแรกก็คือ v ตัวนี้ครับ จะตัดกำลังสองทิ้งไป ส่วน b เขาให้มาว่าค่าของสนามแม่เหล็กคือห้านะครับ ค่าของประจุเขาให้มาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูลอมใช่ไหมฮะ แล้วก็มันจะเท่ากับมวลที่เขาให้มาเป็น ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม คูณกับความเร็วที่เขาให้มาเป็น สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนด้วย r เราย้าย r ขึ้นมาข้างบน แล้วก็ย้าย ห้า คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลงมาหารด้านล่างนะครับ จะได้ว่า r เนี่ยเท่ากับ สอง หาร ศูนย์จุดห้า นะฮะ หรือเท่ากับ สี่ นั่นเอง ซึ่งในที่นี้การประจุจะเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลมที่มีรัศมี สี่ เมตรนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือข้อ D นั่นเองที่เขาบอก สี่ เมตร ข้อนี้ดังนั้นตอบข้อ D นะครับ ข้อนี้ก็เป็นพื้นฐานของประจุที่เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเคสที่ใหญ่ๆของบทนี้เลย ซึ่งก็ไม่ยากครับ เราต้องรู้ว่าแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ บี คิว วี หรือว่ามีค่าเท่ากับสนามแม่เหล็กคูณกับค่าของประจุคูณกับความเร็วของประจุนั่นเอง ซึ่ง ตัวประจุเนี่ยจะเคลื่อนที่เป็นรูปวงกลมเสมอขึ้นอยู่กับว่า ทิศทางของกระแสไฟฟ้าเป็นทิศทางไหน แล้วก็แรงที่กระทำเนี่ยเป็นตั้งฉากยังไง ซึ่ง ถ้าสมมุติว่า ตัวสนามแม่เหล็กเนี่ยไม่ใหญ่พอมันก็จะเบี่ยง อย่างเช่นถ้าในกรณีนี้ฮะนี้นะฮะสนามแม่เหล็กไม่ใหญ่พอมันก็อาจจะเบี่ยงประมาณว่า ประมาณ เส้นสี สีส้มตรงนี้ฮะมันเบี่ยงใช่ไหมมันเบี่ยงขึ้นไปมันก็พอหลุดแล้วมันก็จะเป็นเส้นตรงออกไปนะครับ แทนที่จะเป็นวงกลมแต่ถ้าใหญ่พอมันก็จะเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คือเป็นเบสิกตรงนี้เลย สิ่งที่เรารู้อีกอย่างนึงก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับหรือ current เนี่ยจะเคลื่อนที่ ตามบวกนะครับ หรือว่ากรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าโจทย์นี้เขาเปลี่ยนโจทย์ บอกว่าแทนที่จะเป็นบวก ก็คือเขาบอกว่าเป็นตัวประจุลบเนี่ยเคลื่อนที่ไปด้านขวาด้วยความเร็ว v ดังนั้นเนี่ยกระแสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับจะทิศทางตรงกันข้าม ดังนั้นแรงที่จะเกิดขึ้นจะตรงกันข้าม แล้วเขาเปลี่ยนตัวแค่บวกเป็นลบเนี่ยฮะแล้วเขาบอกว่ายังค่าค่าของประจุยังเป็น Q เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ว่าข้อนี้เนี่ยครับ ก็ แรงสนามแม่เหล็กกับรัศมีเหมือนกันเนาะก็ได้แรงเป็นสี่ในขณะที่แรงเนี่ยกระทำไปด้านล่างดังนั้นข้อนี้ตอบ C C แทนนะครับถ้าสมมติเขาเปลี่ยนเป็นประจุลบ ก็ แต่สำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากครับก็คือเป็นข้อพื้นฐานของการเคลื่อนที่วงกลมใน สนามแม่เหล็กเลย นะครับ ก็ข้อนี้ก็มี เท่านี้ครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง